สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันช่วงที่สองเนาะ อันนี้เป็นเฉลยข้อสอบชุดที่ สิบสอง ชุดที่สองนะ เป็นชุดจดหมายกับชุดบทความนะ โอเค อ่ะ จดหมายนะคะก็ อ่า จอห์นสมิธนะคะ จอห์นสมิธหนึ่งสองสาม Main Street อ่า ผิดอันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จอห์นสมิธเนี่ยเราเรียนเมื่อวานละอืม แป๊บนึงนะคะอ่า ชุดนี้ เดี๋ยวไปจะเลื่อนแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มาแล้วค่ะ อ่า read the following letter and answer the question นะคะ ก็ให้อ่านจดหมายต่อไปนี้และตอบคำถามค่ะ October twenty-nine twenty seventeen นะคะ ก็วันเขียนวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Mister Peters นะ This employment termina- uh, termination letter นะคะ คำว่า employment termination letter เนี่ย เป็นจดหมายนะ จดหมายการยกเลิกการจ้างนะคะจดหมายยกเลิกการจ้างนะคะ employment letter จดหมาย termination ก็คือสิ้นสุด employment การจ้าง is to นะ is to inform you that your employment with the internet company will end as of October twenty-nine twenty seventeen ก็แจ้งให้คุณทราบว่าการจ้างงานของคุณเนี่ยกับบริษัทอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ คือบริษัทของเขาชื่อ Internet Company เนาะ จะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ October สองพันสิบเจ็ด เอาวันเดียวกันเลยนะคะ สิ้นสุดภายในวันนี้เลยนะคะ This decision cannot be changed นะคะ ก็การตัดสินใจนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โหดร้ายจังเลยนะคะ แบบไล่ออกภายในวันเดียวเลย You will receive your final paycheck for this month and payment for remaining leave today. คุณจะได้รับการนะคะ การจ่ายเงินเดือนสำหรับเดือนนี้แล้วก็ได้นะคะ ได้ค่าจ้างที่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 เหลือวันนี้ Once you have signed and returned the attached list of claimed document, you will receive of twenty-five dollar severance payments นะคะ ก็เมื่อคุณเซ็นทุกอย่างแล้วก็คืนของที่แจ้งไปตามเอกสารเนี่ย คุณก็จะได้เงินนะคะสองอ่าสองอ่าสองหมื่นห้าพัน ยู เอส นะคะ อ่า your health care นะคะ your health care benefits will remain in effect for another ninety ninety days นะคะก็ เขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์ทางด้านสุขภาพของคุณเนี่ยก็ยังคงมีผลต่อเนื่องภายไปอีก เก้าสิบ วัน You are requested to return the computer company laptop, swipe card and cell phone before the end of the day นะคุณเนี่ยนะก็แบบว่าคุณต้องนะคุณต้องคืนคอมพิวเตอร์นะคะบัตร คีย์การ์ดนะคะแล้วก็โทรศัพท์ก่อนที่จะหมดวันวันนี้ก็ประมาณว่าภายในวันนี้เอง Also นะคะ keep in mind that you have signed a confidentiality agreement. Please review the attached copy. อย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยได้เซ็นนะคะได้เซ็นข้อตกลงที่จะรักษาความลับเอาไว้นะคะข้อตกลงรักษาความลับอ่ะดูที่ดูเอกสารที่แนบมาได้เลย If you have a question about compensation, benefits, company property, or policy you have signed, please contact John Doe at five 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 oh six oh oh นะคะอันนี้ก็ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับนะคะ compensation ก็คือการชดใช้นะสินไหมสินไหมทดแทนอะไรพวกเนี้ยหรือ benefit นะคะสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะหรือนะคะหรือทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยนะคะหรือนโยบายต่างๆที่คุณได้เซ็น โปรดติดต่อคุณจอห์นโดนะคะอันนี้ก็ดูคร่าวๆก็น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ การรักษาความลับไม่ได้นะการรักษาความลับบริษัทไม่ได้ก็เลยถูกไล่ออกตามเอกสารที่แนบนะคะ Yours นะคะอืม yours นะคะ ลงท้ายสั้นๆ yours ก็อาจจะมีความโกรธนิดหนึ่งนะคะ Barry White นะคะอ่ะจดหมายเป็นจดหมายประเภทใดก็เป็น termination letter เป็นจดหมายสิ้นสุดการจ้างนะคะ application letter เป็นจดหมายอ่าจดหมายสมัครงาน insulting letter จดหมายการหมิ่นนะ congratulation letter จดหมายแสดงความยินดีอ่า who was fired ใครถูกไล่ออกก็ Peters นะคะตามขึ้นขึ้นชื่อด้านบนเลย What did people have to return to the company อะไรที่ปีเตอร์ต้องคืนให้กับบริษัท ก็มี company laptop นะ com มี swipe card นะก็ key card and cell phone นะและโทรศัพท์มือถือนะคะ What company did Peter work for แล้วคอม ปีเตอร์เนี่ยทำงานให้บริษัทใด ก็บริษัทชื่อ The Internet Company ยี่สิบ ค่ะ When is the letter is uh, dis dismissal effective นะคะก็จดหมายของการเลิกจ้างนะคะ dismissal effective มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ today นะคะ today ต่อไป อ่ะอันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นบทความนะตัวเองไปอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็มาหาคำตอบในบทความนะอ่ะ As Plastic Ocean is a film to make you think, uh, think and then act, we need to take action in our dependence on plastic นะคะก็ Plastic Ocean เนี่ยเป็นหนังเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เราคิด แล้วก็คิดแล้วก็ปฏิบัตินะคะเราเราต้องการที่จะมีบทบาทนะคะมีบทบาทอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพลาสติก We have been producing plastic in huge quantities since the nineteen forties. เรามีนะคะเราเนี่ยเราได้เราได้ผลิตพลาสติกเนี่ยเป็นปริมาณจำนวนมากตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ Drink bottles, shopping bags, toiletries, and even clothes are made with plastic. ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่มนะคะก็ถุงถุงซื้อกับข้าวถุงช้อปปิ้งนะคะก็พวกเครื่องใช้เครื่องอาบน้ำต่างๆนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังถูกสร้างนะคะก็ยังถูกผลิตจากพลาสติก We live in a world full of plastic and only a small proportion of uh, is recycled. เราเนี่ยอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยพลาสติกและมีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ถูกรีไซเคิล What happened to all the rest? เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะจากส่วนที่เหลือนะหมายถึงว่าส่วนที่ไม่ได้รับการรีไซเคิลนะเนาะ This is the question the film A Plastic Ocean Answer นะคะอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ทำให้เกิดหนัง Plastic Ocean Answer นะคะก็ Plastic Ocean เนี่ยก็จะให้คำตอบให้เรา It is a documentary that looks at the impact that plastic waste has on the environment environment นะนี่ก็เป็นนะเป็นสารคดีที่ให้ดูว่ามีผลกระทบนะคะให้ให้ดูเรื่องผลกระทบที่พลาสติกเนี่ยได้ทำลายสิ่งแวดล้อมของเรานะ spoiler alert นะคะก็มีมีการสปอยได้นะคะมีการสปอยหนังนะคะ The impact is devastating นะคะก็ผลกระทบเนี่ยมันโคตรหายนะเลยนะคะ The film began as a journey to, uh, to film the largest animal on the planet, the blue whale. นะ But during the journey, the filmmakers, journalist Craig Leeson and environmental activist uh, Tanya Streeter make the shocking discovery of a huge thick layer of plastic floating in the middle of the Indian Ocean นะคะอ่ะถึงนี่ก่อนนะคะ อันนี้หนังเนี่ยเริ่มนะเริ่มโดยการนะคะเริ่มแบบเต็มวันอ่ะเนาะในการให้ดูนะคะให้ดูสัตว์ใหญ่ที่อยู่บนโลกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ปลาปลาวาฬสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ช่วงตลอดวันเนี่ยนะคะ คนที่ทำหนังเนี่ยก็มีนัก journalist แล้วก็นักนักนักอ่านักเขาเรียกอะไร activist ที่ที่ออกมา call out เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะเนาะทัญญาสตรีเตอร์เนี่ยได้นะคะได้แสดงให้เห็นอ่าเกี่ยวกับแบบช็อกอะสิ่งที่มันน่าตกใจอย่างใหญ่หลวงเลยมีมีชั้นนะคะมีชั้นของพลาสติก มีชั้นของพลาสติกลอยอยู่บนกลาง Indian Ocean นะคะแล้วก็แจ้งนะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยได้ travel around the world นะคะ to look at other area that have been affected นะคะแล้วก็เดินนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มี baby มากวนเหมือนเดิมอ่านะคะแล้วก็มีชั้น layer ใช่ไหมเมื่อกี้ไปละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนละอ่าแล้วก็อ่า they นะคะ they visited twenty locations around the world during the four years it took them to make the film นะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยได้ไปดู ยี่สิบ สถานที่รอบโลกนะคะตลอดระยะเวลา สี่ ปี พวกเขาเนี่ยนะคะตลอดระยะเวลาที่พวกเขาทำฟิล์ม สารคดีเนี่ยนะคะออกมาเริ่มออกมาครั้งแรกในปี สองพันสิบหก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะถ่ายทอดทางด้านทางทางช่อง Netflix นะคะทางอ่า streaming service นะคะ streaming only ก็คือตัวถ่ายทอดสดอ่าไม่ใช่คือรายการ Netflix อะนะเนาะคือเป็นเป็นช่องที่เราต้องซื้อทางเราสามารถดูได้ทาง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 อินเทอร์เน็ตนะ It is very clear that a lot of research went อ๋อเดี๋ยวอ่า Netflix เนี่ยพี่โจมพี่โจก็ซื้อนะ เดือนละสี่ร้อยกว่าบาท ใครไม่มี Netflix เนี่ยมาแชร์กับพี่โจได้นะ มันมีหนังแบบมาใหม่ๆตลอดเลยนะ พี่โจติดมาก เดือนละสี่ร้อยถูกมากเลยเนาะ เทียบกับโรงหนังเมื่อก่อนตั๋วหนังนี่เท่าไหร่ร้อยสองร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเนาะแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นแบบไหนนะคะเมื่อก่อนนี่ชอบดูหนังตามโรง เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้ก็ดู Netflix อ่ะ It is very clear that a lot of research went into the film. There are beautiful shots of the seas and marine life. These are contrasted with scenes of polluted cities and dump full of plastic rubbish. นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าการวิจัยเนี่ยการวิจัย a lot of การวิจัยเนี่ยเข้ามาอยู่ในฟิล์มนะคะเป็นส่วนหนึ่งของฟิล์ม มันมีช็อตสวยๆ มากมายในทะเลแล้วก็พื้นที่ชีวิตสิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะแล้วก็มัน Uh, this is contrasted with scene of polluted cities and dump full of plastic rubbish. แล้วก็มีมีการโชว์ให้เห็นว่าการทิ้งพวกขยะทั้งหลายนะคะลงไปในทะเลเนาะ We see how marine species are being killed by all the plastic. เราเนี่ยจะได้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเนี่ยถูกฆ่าโดยนะคะโดยพลาสติกที่เรา dumping in the ocean ที่เราทิ้งอยู่ในทะเล The message about our use of plastic is painfully obvious. ก็อันนี้ก็เขาก็บอกประมาณว่าพลาสติกเนี่ยเป็นอะไรที่มันอันตรายมากนะคะ But the film doesn't only present the negative side. แต่ว่าฟิล์มเนี่ยไม่เพียงแค่เสนอให้เห็นในแง่ลบ In the second half, the filmmaker look at what we can do to reverse the tide of plastic flowing around the world นะแต่ว่าในหนังเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า เอ๊ะ Stop, I am working. No, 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 baby, please. เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ I have just one pen. No, not my pen. That's all. Have a seat over there, please. Have a seat over there. I'm working. Five minutes. One finish in five minutes. Sit down, please. I have no pen. Go. Go. อ่ะ อยู่ไหนนะเมื่อกี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ยังแสดงให้เห็นนะ ก็คือแบบ อ่า ในช่วงที่สองเนี่ย The Filmmaker เนี่ยก็ให้เห็นว่า อ่า เขาเนี่ยจะทำยังไงกับฟิล์ม อ่า กับพลาสติกที่มีอยู่ในโลกนี้ เนาะ They present short term and long long term solution เขาได้แสดงให้เห็นนะคะว่าจะแก้ปัญหาในช่วงระยะสั้นและระยะยาวนี้ยังไง This includes avoiding plastic container and single-use plastic uh, product as much as possible. รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงที่จะใช้พวกพลาสติกเนี่ยที่แบบมันใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ ก็คือใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ Reuse your plastic bag and recycle as much as you can. แล้วก็พยายามนำพลาสติกเนี่ยมาใช้นะคะเท่าที่คุณจะใช้ได้ The filmmaker also stressed นะคะ The filmmaker also stressed the need of for government to work more on recycling program นะคะแล้วก็คนทำหนังเนี่ยก็เน้นนะคะเน้นความจำเป็นที่รัฐบาลเนี่ยต้องอให้ความสำคัญในเรื่องของการรีไซเคิลนะต้องมีโครงการรีไซเคิล and look at how technology is developing uh, that can convert plastic into fuel แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปแล้ว และสามารถเปลี่ยนพลาสติกเนี่ยเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ We make a staggering amount of plastic เราเนี่ยผลิตพลาสติกจำนวนมาก In terms of plastic bag alone, we use five hundred billion worldwide annually นะคะก็มีมีแบบถุงถุงพลาสติกอย่างเดียวเนี่ยก็มีประมาณ five hundred million นะคะก็คือทั่วโลกต่อปี มี สามร้อย million ton of plastic are produced every year นะคะก็มี สามร้อย ล้านตันนะคะถูกผลิตทุกๆปี and at least with นะคะ at least eight million of these are dumped into the ocean แล้วก็มี แปด ล้านของอ่าพลาสติกทั้งหมดเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในอ่า ocean นะคะ ocean Uh, the result are this uh, disastrous, um, but it is not too late to change นะแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันโคตรหายนะเลย แล้วก็มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยน Once you have seen a plastic ocean นะคะครั้งหนึ่งเมื่อคุณดูหนัง Plastic Ocean เนี่ย you will realize the time is now and we all have a role to play ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มีบทบาทที่จะเล่นนะมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยกันลดพลาสติกนะคะ ลดการใช้กันนะคะพลาสติกอ่าอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงเนาะ baby เข้ามากวนแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีบจบอันนี้ก่อน ยี่สิบเอ็ด นะคะ When the plastic is huge quantity have been produced นะคะพลาสติกเนี่ยถูกผลิตโดยปริมาณมากเนี่ยนะคะครั้งแรกเมื่อไหร่ก็ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะคะ ต่อไป According to the passage นะ how marine species are being killed นะคะถ้าตามบทความข้างบนเนี่ยนะคะสัตว์ทะเลนะคะสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเนี่ยถูกฆ่าได้อย่างไงนะคะก็เป็น by all plastic we are dumping in the ocean นะคะก็มันไม่ได้ทั่วโลกอะเนาะเราพูดถึงเฉพาะพลาสติกที่ทิ้งลงไปในทะเล Which statement is false นะคะจดบท ข้อความไหนที่ผิดนะคะก็เป็น never use the plastic bag นะก็คือเขาไม่ได้บอกให้ห้ามใช้นะเขาบอกว่าให้ avoiding plastic container ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกนะคะหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง แล้วก็ให้มีการ reuse นะต่อไป what does disastrous mean นะคะก็คำนี้แปลว่าหายนะ หายนะนะคะ dearthful นะคะ dearthful beneficial ผลประโยชน์ successful ความสำเร็จ fortunate ก็ผลประโยชน์นะคะอ่าสุดท้ายนะคะสุดท้าย how much plastic is produced worldwide per day นะคะต่อวันเนี่ยมีการผลิตพลาสติกเท่าไหร่ก็ over three hundred million tons of plastic นะคะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะก่อนที่มันจะเกิดความวุ่นวายมากกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ